วันนี้จะมาลงสูตร ต่อยอด จาก ที่คำนวณได้หลักร้อย แล้วก็จะเอาสูตรหลักร้อยมาต่อยอดอะไรให้ ทุกท่านได้ดูกัน เอาไปเป็นแนวทางครับ สูตรไหนดีก็เก็บไว้ สูตรไหนใช้ไม่ได้ก็ผ่านไป ดูเพื่อความบันเทิงครับ ก็เลยตั้งชื่อสูตรนี้ว่า สูตรคายอ้อต่อยอด ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ให้ดูก่อน แล้วค่อยแล้วให้ท่านพิจารณาดูอีกทีหนึ่ง ผมจะใช้ หลักร้อยนะครับ การที่เราหาหลักร้อยเนี่ย มันก็จะมีตัวเลขอะไรดีๆให้เราคำนวณต่ออีกเยอะ มาดูกันครับ ผมจะใช้งวด ก่อนงวดหกเก้าศูนย์เนี่ย งวดที่จะมันจะออกก่อนงวดหกเก้าศูนย์ก็คืองวดที่มันออกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็จะใช้สูตรนี่แหละครับคำนวณมันก็จะได้หกเก้าศูนย์แต่ว่าไอ้หลักร้อยเนี่ย ผมจะใช้เลขตัวนี้ครับคำนวณ เอาเก้าบวกแปด ศูนย์บวกเจ็ด เก้าบวกแปด เนี่ยครับสามตัวเนี่ยบวกกัน ใช้สูตรนี้ครับ มาดูครับว่าจะบวกแบบไหน นี่นะครับ ตัวนี้ เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เจ็ด เก้าบวกแปดก็ได้สิบเจ็ดเท่ากับว่าได้เจ็ดเจ็ดเจ็ด แล้วจะเอา เลขสามตัวนี่ครับ บวกกันอีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็จะจับคู่ครับ จะได้ทั้งหมดแปดชุด เลขที่มันออกก็คือ หก เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เข้าไปที่หกศูนย์ นี่ครับ ต่อไปก็จะเอาหกศูนย์เนี่ยตั้งเหมือนเดิมครับ งวดนี้แหละที่มันออกไปเราก็จะเอาศูนย์นี้ตั้งเหมือนเดิมเริ่มจากตรงนี้ครับ หกบวกหกได้สิบสอง เจ็ดบวกสองก็ได้เก้า สามบวกสามได้หกเท่ากับว่าได้สอง เก้า หก เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ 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 จับคู่ครับ วันนี้ได้เลขน้อยคู่ครับ ผลที่ออกคืออะไรครับ เป็นห้าเก้าสาม สี่สอง ก็เข้าไปที่สี่สอง ต่อไปก็จะเอาเลข ตัวที่ออกนะมาคำนวณต่อครับ อันนี้ก็จะได้สี่ได้เจ็ดได้ศูนย์ ใช้เลขตรงนี้ตั้งต่ออีกครับ จับคู่ครับ งวดนี้ก็ได้หกคู่ครับ ผลล่าสุด งวดที่ออกมาคือ ห้าศูนย์สี่สามหนึ่ง เข้าไปที่ศูนย์สี่ นี่ครับ นี่ไงครับผมผมได้บอกว่าสูตรต่อยอด เราต้องคำนวณไปเรื่อยๆครับเดินหน้าคำนวณไปเรื่อยๆครับ เหมือนเดิมเขาก็เอา งวดใหม่ครับคำนวณต่องวดที่หนึ่งเดือนเจ็ดเนี่ยครับ ก็สองบวกสี่ก็ได้หกก็หก หนึ่งหก ก็จะได้หก หนึ่งหก เจ็ดเจ็ด สี่ หนึ่ง เหมือนเดิมครับ สามตัวนี่ เจ็ดหนึ่งหนึ่งตั้งต่อ จับคู่ครับ นี่ครับ สำหรับงวด หนึ่งทับเจ็ด ทับ หกเจ็ด เป็นสูตรต่อยอดจากสูตรหลักร้อยครับ ก็เอาลองไปพิจารณาดูครับ ผมเรียกชื่อว่า คายอ้อต่อยอด คลิปนี้ก็มาฝาก ทุกๆท่านแค่นี้ก่อนครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ขอบคุณครับ